สวัสดีครับพี่น้องพบกับดีโอแกนครับผมครับมื้อนี้ครับผมพี่น้องบ่มีหยังมากมายพี่น้องมาหากินคือเก่าล่ะครับ มาหาตกปลาพี่น้อง ปลานิลคือเก่าล่ะครับผม พี่น้องครับมาเบิ่งครับว่า ตกมาแต่เช้า ฮอดสิบโมงได้สิได้หลายปานใดครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องหลายบ่ครับ เบิ่งติล่ะครับมีแต่ปลานิล หากินแบบง่ายๆพี่น้องหากินบ่ยากครับผม เบ็ด อ่าตะกร้อก็ซื้อครับผม ฝั่งพู้นเพิ่นก็หาคือกันครับผม ฝั่งพี่เพิ่นก็หาคือกันครับผมเบิ่งติล่ะครับ แม่ใหญ่เพิ่นได้ เพิ่นโชว์พี่น้องเพิ่นโชว์ เพิ่นได้บาทละสองสามตัวพู้นล่ะครับ เพิ่นก็ได้หลายกันพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ หากินไปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องบ่มีหยังมากมายครับ ซื้อกินหลายก็บ่ไหวพี่น้อง อาหารแพงโพดครับผม ก็ได้แหน่ครับผมบ่ได้แหน่ครับผม หลุดแหน่ครับ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาทีละตัวสองตัว ดีกว่าดึงขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าดึงขึ้นมาทีละตัวสองตัวดึงขึ้นมาทีละบาทได้หลายคือกันนี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับพี่น้อง ติดอีกแล้วครับผม ตึงๆนี่ครับ ปลาติดติดอีกแล้วครับผม เป็นอ่า หัวอาหารครับผมผสมห้ำครับผม หาปลานิลครับหาบ่ยากพี่น้อง เป็นสระน้ำครับผมเป็นสระน้ำประปา ทางพู้นหาประมาณสองคนสามคนครับผม เพิ่นก็มาหาอยู่หากินคือกันพี่น้อง ซื้อหลายก็บ่ไหวครับ อันใดพอหากินได้ก็หากินไปพี่น้อง ทางพู้นก็ ก็แม่นครับผม อันทางพู้นอ่าเพิ่นสิใช้อ่าเบ็ดฝรั่งครับผม ฝั่งพู้นก็เพิ่นใช้เบ็ดขวดครับผมเบ็ดดึงเอากอเอาครับผม ผมก็บ่มีเบ็ดฝรั่งพี่น้องผมก็ใช้ขวด กอเอาคือกันครับผม เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องเบิ่งติล่ะครับแม่ใหญ่เพิ่นดึงขึ้นโอ้ยพี่น้องแปดเก้าเซนนี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ เพิ่นได้ เป็นตามันบ่ครับพี่น้อง ผมว่าดึงขึ้นสุบาทสุบาทก็มันอยู่เดะครับผม เบิ่งติล่ะครับพี่น้องกำลังหากินมันมันพี่น้อง ฟ้ามืดตึ๊บมาอีกแล้วครับผม เบิ่งติล่ะครับ มืดตึ๊บมาแปดด้านเก้าด้านเลยพี่น้อง กำลังหากินมันมันครับผมกำลังหากินม่วนๆครับ กำลังได้ปลาพี่น้องเบิ่งติล่ะครับผม ปลาละสองละสามตัวพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
แล้วนั่งเบิดมือน้ำเมืองเบิดเนาะ นั่น
มาครับพี่น้อง มาเบิ่ง ปลาแม่ใหญ่พี่น้องแปดเส้น ปลาเพิ่นสิได้หลายปานใดพี่น้องเพิ่นได้สู่คนนะครับผู้ใดมาหา
มาเด้อติ
เบิ่งทีละครับพี่น้อง ปลาเรามีแต่ตัวใหญ่ เบิ่งทีละครับ แปดเส้นเลยพี่น้องเบิ่งทีละครับผม
พี่น้องมาเด้อครับติยกเบิ่ง
เบิ่งทีละครับปลาเราได้พี่น้องเบิ่งทีละครับ
<laughs>
เป็นตามันบ่พี่น้อง
เขามึงมาแต่เช้ามึงยังเมื่อเบิดอยู่บ่
สุดยอดเลยครับผม ทั้งบุญมันกับเบ็ดฝรั่งครับเพิ่นก็ได้คือกันครับผม
ตอนต้นเขาวะ มาแต่เช้ามันเดียวเมื่อเบิดอยู่บ่
ม่วนเลยพี่น้องได้ตลอดครับผมดึงขึ้นยามใดได้ได้ยามนั้นครับ
เออ แกมาบ่หันมันก็เถอะ เดี๋ยวเมื่อบ่ได้เลยเด้อนี่
มันมันแล้วพี่น้องมันแล้วล่ะครับผม
ต้นเขาให้มาแต่เช้า
ผมก็ ขอว่าอย่าให้ฝนตกเด้อครับกำลังหาปลามันม่วน กำลังได้พี่น้องได้หลายสู่คนได้สู่คนครับผม ว่าแม่ใหญ่เพิ่นได้แต่ตัวใหญ่ครับผมมองเพิ่นอ่าแปดเซนเก้าเซนครับผม
น้ำมันสูงเนาะ
ของผมหกเซนครับ ก็เลยได้ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ก็ พอได้ครับผมแม่นว่าบ่ได้เดะครับเบิ่งทีละครับ ต่ำกว่าสามสี่โลพี่น้อง
เอาเมื่อหลายก็จะของเฮ็ดคือกัน
หนักอึ้งตึงเลยล่ะครับผมมีตัวอ้วนพี่น้องปลานิลครับผม
เดียวเมียเมียเรา
ตัวงามครับผม บรรยากาศก็เรื่อยๆครับผมพี่น้อง
ของเฮ็ดคือกัน
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ได้ไปเรื่อยๆครับผม เบิ่งทีละครับพี่น้อง ใกล้สิเต็มแล้วครับผม ได้อีกน้อยเดียวครับผมพี่น้อง ถือไว้ละสองละสามตัวเบิ่งทีละครับพี่น้อง อืดพี่น้องทีละครับ หลายบ่ครับพี่น้อง มันอยู่ได้ครับเจอสภาพนี่ ใกล้เต็มแล้วครับผม ได้อีกน้อยเดียวครับผม ก็สิเต็มแล้วครับพี่น้อง บาทละสองสามตัว แห้งตกแห้งม่วนพี่น้อง ฝนกะลิ่นๆมา ปล่อยๆครับผม นี่แหละครับปลากำลังขึ้นพี่น้อง ตกมาไปปล่อยได้ครับแต่ว่าขออย่าตกหนักพี่น้องครับตกหนักคือสิบ่ได้ปลาหรอกครับผม น่าสิขึ้นก่อนครับผม เบิ่งทีละครับผมแม่บ้านดึง ขึ้นบาทละสองสามตัวพี่น้อง ค่อยเบิ่งนะครับ คันได้จั่งซี้เป็นตามันอยู่เด้ครับพี่น้อง ตั้งผุนเป็นเบ็ดฝรั่งครับผม โอ้แม่บ้านฟ้าวพี่น้อง เสียใจหลายพี่น้อง เอาไหมครับแก้ตัวไหมครับผมบ่เป็นหยังครับผม